สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์ศึกจิตเมืองนนท์เสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนโดย Hongdangsurin ศึกจิตเมืองนนท์เนี่ยจัดโดยซอยเอสุนทรีหาพืชแล้วก็คุณสมจิตแว่นแก้ว ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ทุกวันเสาร์นะ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ทาง เจ เค สิบแปด วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี เหมือนเดิม ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ ข้อมูลมวยวันนี้ขอบคุณพี่ประกอบกลับแสงหรือกล่อมไทยราชนะ ที่ส่งข้อมูลมวยไม้หงแดงวิเคราะห์ โอ้โห ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอฟ ซี สามารถเข้าไปเยี่ยมชมพี่กอบหทัยราช หรือว่าประกอบกับแสงได้นะ เอฟ ซี ข้อมูลมวยขอบอกว่าเพียบแล้วก็มีทีเด็ดให้ด้วย มาที่คู่หนึ่งนะ คู่หนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นคู่หนึ่งที่ต้องติดตาม มีทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาท ท่อนซุงกออดิศักดิ์เจอกับเนรันนิตพีบุญหลาย หนึ่งร้อยสิบสอง ท่อนซุงเนี่ยสามฟอร์มล่าสุดแพ้เกรียนดาวจ้อเมืองศรี ชนะเสกสรรสิทธิ์วัดสะแก้ว สุดท้ายนะ แพ้เสกสรรสิทธิ์วัดสะแก้ว ขณะที่เนรันนิกเนี่ยชนะพลังใจบ้านศิลปะมวยไทย ชนะเพชรทองคำสิทธิ์วัดสะแก้ว สุดท้ายแพ้ยอด ไอคิวสออารี ท่อนซุงเนี่ยขวาเปิดเกมนะ เอฟ ซี แข้งขวาหมัดขวา หมัดขวานี่น็อกนับได้ เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดอาวุธดี ขณะที่เนรันนิกเนี่ยเนรันนิกเนี่ยซ้ายได้ขวาดีนะ ออกไปทางจังหวะฝีมือ แข้งซ้ายหนัก แข้งขวาหนัก ศอกก็คม มวยคู่นี้หนแดงชอบไปที่ท่อนซุงกออดิศักดิ์นะ ท่อนซุงเนี่ยการชกมวยไทยในรูปแบบห้ายกเนี่ยเคลื่อนไหวบ่อยมาก ขณะที่เนรันนิกเนี่ยดาวดาวรุ่งฟอร์มฮิตฮอตชกในรูปแบบสามยกนะ ชกอยู่แม็กมวยไทย ความเคลื่อนไหวก็คือท่อนซุงชกห้ายก ขณะที่เนรันนิกนี่เคลื่อนไหวในรูปแบบสามยก วันนี้มาต่อยเป็นคู่หนึ่งศึกจิตเมืองนนท์ของซ้อเอ เจอกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสอง แล้วมีทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาท คู่หนึ่งวันนี้อิงไปทางท่อนซุงนะ เคลื่อนไหวในรูปแบบมวยไทยห้ายกมาตลอด อาวุธนี่แข้งขวาหมัดขวาเปิดเกมนะเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว อาวุธหนักแรงหัวจิตหัวใจดีด้วย วันนี้หงแดงชอบไปที่ท่อนซุง ชอบไปที่เคลื่อนไหวในรูปแบบมวยไทยห้ายกบ่อยกว่า มาที่คู่สอง คู่สองก้องฟ้าสอศักดิ์สมบูรณ์ เจอกับเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ก้องฟ้าเนี่ย สิบแปดจากสมุทร ปราการนะ เอฟ ซี ขณะที่ เพชรมนตรีนี่ ยี่สิบเอ็ด จากพิจิตร ฟอร์มล่าสุดของก้องฟ้านะแพ้ยอดเพชรสกสุไหงยิม แพ้กุมารดำพุ่นพันม่วงสุดท้ายชนะนอกยกสี่อภิชัยสอสมนึก ขณะที่เพชรมนตรีเนี่ย แพ้โล่เงินกรวยในเมืองยิมแพ้ เทพมังกรไฟเตอร์มวยไทย สุดท้ายแพ้ซัน วันของโอม เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะ เอฟ ซี ก้องฟ้าในสรีระรูปร่างดี ซ้ายหน้าดีนะตัวใหญ่แข้งขวาหมัดขวาแรงชอบแลกชอบลุย ขณะที่เพชรมนตรีเนี่ยประเภทเปิดเกมเป็นมวยขวาเดินบู๊เดินชน อาวุธหนักแรง มวยคู่นี้มองว่าเป็นต่างศึกต่างสายนะ เอฟ ซี วันนี้หงแดงชอบไปที่ก้องฟ้าวันนี้ก้องฟ้าหนึ่งได้ตัวใหญ่กว่า สรีระรูปร่างดีประเภทเข่าแหลมแทงเจ็บขาแลกขาลุยเหมือนกันเป็นมวยขวาเหมือนกันอาวุธในใกล้เคียงกันแต่หงแดงชอบไปที่ ก้องฟ้าชอบไปที่ตัวใหญ่ เข่าแหลมแทงเจ็บนอกเตะขาต่อยหมัดทำได้ดี มวยคู่สองวันนี้อยู่ไปที่ก้องฟ้าสอศักดิ์สมบูรณ์ จะเบียดเฉือนชนะเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ ได้แบบเบียดเบียดในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหก ส่วนคู่สาม คู่สามนะ เอฟ ซี เพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์เจอกับเพชรเอกเกียรติจำรูน โอ้ขอบอกว่าจังหวะฝีมือชนจังหวะฝีมือนะ เอฟ ซี เพชรแสนชัยเนี่ย สิบแปดจากเมืองคงโคราชขณะที่เพชรเอกเกียรติจำรูนเนี่ย ยี่สิบเก้าแล้ว จากมวกเหล็กสระบุรี ฟอร์มล่าสุดเพชรแสนชัยนะเสมอคอลัมน์ผ้าเบรกคอมแพค ชนะเด่นสยามเลียมธนวัฒน์สุดท้าย ชนะ เพชรทองเก้าพัชรยิม ขณะที่เพชรเอกเนี่ย เพชรเอกแพ้กำปั้นทองชอห้าพยัคฆ์ แพ้พลอยรุ่งเพชรเงาะบางกะปิ สุดท้าย ชนะฉลามดำแปะมีนบุรี ถ้าเก๋าเกมเนี่ยก็ต้องเพชรเอกนะเป็นมวยขวาแข่งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นขาแลกขาลุย ขณะที่เพชรแสนชัยเนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะเป็นมวยขวา ไอ คิว ดี เตะขวาต่อยขวาพลิ้วนะ เป็นมวยวงนอกขณะที่เพชรเอกนอกได้ในดี มวยคู่นี้วันนี้อยู่ไปที่เพชรแสนชัย ชอบวงนอกอาวุธเยอะหลากหลายถีบวางแข้งถีบวางแข้งพลิ้วไม่ปะทะขณะที่คู่ต่อสู้เข้ามาในขวางหน้าแทง แทงแล้วคาแทงแล้วคา เพชรแสนชัยทำได้ดี วันนี้คู่สามนะรองคู่เอกให้เชียร์ไปที่เพชรแสนชัย เพชรแสนชัยจะเบียดเฉือนชนะเพชรเอกเกียรติจำรูนสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยของแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดเนี่ยชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่เอกคู่เอกนี่ศึกล้างตา ใจสิงห์ศิษย์นายกพันศักดิ์เจอกับเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์ใจสิงห์เคยชนะน็อกยกหนึ่งนะวันนั้นเตะก้านคอ เอ่อเป็นเพชรมหาโชคหล่นหลับนะ ใจสิงห์เนี่ยยี่สิบเก้าจากตากนะ จากอำเภอบ้าน ตากจังหวัดตาก ภาคตะวันตกขณะที่เพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์เนี่ย สิบเก้าจากโคราช ฟอร์มล่าสุดของ ใจสิงห์แพ้น็อกยกสี่เด่นพยัคฆ์สอสมหมาย แพ้ดวลหนึ่งชูทางด่วนสุดท้ายแพ้น็อกยกสามสิงห์ดำสิงห์อาชาขณะที่เพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์เนี่ย ชนะ เก้าหมื่น สกสุไหงยิมชนะ ซุปเปอร์ซับ บางแสนไฟคลับสุดท้ายชนะแบงค์ไทย สิทธิ์สั่งปราบ สามฟอร์มล่าสุดหลังจากแพ้ใจสิงห์แล้วชนะอย่างเดียว ฉายานะรถถังเมืองโคราช ฉายารถถังเมืองโคราชนี่ถอยไม่ได้นะ เอฟ ซี เดินหน้าแล้วท้าดวลขาแลกขาลุยครบเครื่องว่างั้น นอกได้ในดีในนี่แข็งแกร่งแข็งแรงบูดุดัน ใจสิงห์ก็ขวาเปิดเกมนะเป็นประเภทกระบือดื้อยาคุณมายังไงผมไปอย่างนั้นมีแข้งนะ ซ้ายหน้าดีแข้งขวาดีหมัดขวาดี โต้ทุกดอกมันทุกเม็ดเหมือนกัน มวยคู่นี้ นาทีนี้นะเพชรมหาโชคมาล้างตาเนี่ย หลุดหลวมไม่ได้นะ หลุดหลวมนี่โดนใจสิงห์เนี่ยหมัดขวาใช้ได้เลย หลุดหลวมมีหลับมีหล่นวันนี้ต้องห้ามหลุดหลวมถ้าหลุดหลวมเหมือนเดิม นะแข้งขวาก็เตะดีก้านคอได้หมัดขวาก็คม ส่วนเพชรมหาโชคนี่ขาแรกขาลุยเดินเบียดเดินชกมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์ วันนี้หงแดงมองว่าสามฟอร์มล่าสุดนี่สุดแกร่งขณะที่ใจสิงห์นี่สามฟอร์มสามสามฟอร์มล่าสุดนี่แพ้อย่างเดียว วันนี้ซื้อไปที่ความสดของเพชรมหาโชค จะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นพี่อย่างใจสิงห์ ศิษย์นายกพันศักดิ์สนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานถ้ามีโฆษณาก็ดูโฆษณาหงแดงด้วยนะจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หรือถ้าต้องการข้อมูลดีๆเข้าไปดูที่ YouTube หงแดงด้วยก็ได้ นะ Facebook หงแดงด้วยก็ได้ เพจหงแดงด้วยก็ได้ที่เพจที่ Facebook เนี่ย จะเป็นในรูปลักษณะข้อมูลสั้นๆนะที่เป็นทีเด็ด เอฟ ซี สามารถเข้าไปดูได้แต่ถ้าดูทาง YouTube เนี่ยครบเครื่องต้มยำกุ้ง มีมวยเด็ดมีฟอร์มมีตัวรักตัวชอบเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี ถือว่าเป็นข้อมูลฟรีนะจัดทำเพื่อ เอฟ ซี โดยตรงศึกจิตเมืองนนท์เนี่ยจัดโดยซ้อเอสุนทรีรหพืช แล้วก็จัดได้ดีมากๆบางวันมีต่างศึกต่างสายนะแลกกันระหว่างเกียรติเพชรแล้วก็จิตเมืองนนท์แลกกันระหว่าง อของ โปรโมเตอร์โบ๊ทเพชรยินดีแล้วก็จิตเมืองนนท์ถือว่าเป็นกลุ่มหนุ่มสาวที่จัดมวยได้ดีมากๆต้องชมนะ เอฟ ซี ต้องให้การสนับสนุนว่าซ้อเอเนี่ย วันนี้ทำมวยดีแล้วก็ทำมวยถึงน่าให้การสนับสนุนมือประสานสิบทิศเหมือนกัน ไฟล่าสุดนะมวยไทยเจ็ดสี อาทิตย์ที่แปดมิถุนายนที่ผ่านมา เพชรผู้ไทยเจอกับอเล็กเกมเสมอนะ จบลงด้วยการเสมอโอ้โหผมชอบมากภาพประทับใจจริงๆซ้อเอเดินมาจับมือกับโปรโมเตอร์เดียเกตเพชรยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันโอ้โห มันเป็นภาพที่ดูดีอบอุ่น มาดูมวยรักมวยชอบเลยนิดนึงนะเลยนิดนึงมาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งชอบไปที่ท่อนซุงกออดิศักดิ์ วันนี้ท่อนซุงชกในรูปแบบมวยไทยห้ายก ขณะที่เนรนิกราชันสามยกวันนี้เคลื่อนมาต่อยในรูปแบบมวยไทยห้ายก ยืนระยะได้ไหมวันนี้ถ้ายืนระยะไม่ได้ทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาทหายทันทีวันนี้ชอบหนึ่งหงแดงชอบไปที่ท่อนสูงก็อดิศักดิ์ ชอบสองวันนี้ชอบไปที่ก้องฟ้าสอศักดิ์สมบูรณ์ ชอบไปที่เปิดเกมเข่าแหลมแทงเจ็บวันนี้ตัวใหญ่กว่าคู่ต่อสู้นะตัวใหญ่รูปร่างดีจะเบียดเฉือนชนะเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์สนุกชอบสาม วันนี้เพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ชอบไปที่พริ้วหลากหลาย ไอ คิว ดีวันนี้จะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นพี่อย่างเพชรเอกเกียรติจำรูนสนุกส่วนชอบสุดท้าย วันนี้ ยิงไปที่เพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์เพชรมหาโชคดูว่าหลากหลายครบเครื่อง วันนี้ถ้าไม่พลาด หลับหล่น วันนี้ปลายปลายดูดีกว่าวันนี้เพชรมหาโชคจะเบียดเฉือนชนะใจสิงห์ล้างตาได้เป็นผลสำเร็จ นี่คือศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิว เจ เค เอ็น สิบแปด ออกทัศนะออกบทวิเคราะห์โดย Hongdangsurin เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วันนี้เวลาหมดก่อนจากกันขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่าลืมเข้าถูกบังเอาสองข้างนะ เอฟ ซี โต๊ดเป็นนะโต๊ดเป็นบังเป็นวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ